พอดีเกิดมาบ่เคยเฮ็ดเองจักเทื่อกุ้งถัง มาเฮ็ดแล้วก็ติดใจ เข้มข้นแรง คนแพ้กุ้งก็สามารถทานได้ อืม เพราะว่าไม่มีส่วนผสมของมันกุ้ง กุ้งถังไม่มีถังก็ใส่กะละมังได้ อุ้ยล้นล้น
ป้าเธอมาทำทะเลถังกันเถอะ ใส่เนยเข้าไปค่ะ เนยก็ของปิกาจูนะคะ แบรนด์ปิกาจูค่ะ ใส่ซอสกุ้งถังสูตรเข้มข้นของแบรนด์ปิกาจูเข้าไปนะคะ ถึงแม้บอกว่าซอสกุ้งถัง แต่ในซอสไม่มีส่วนใดๆผสมกุ้งเลยนะจ๊ะ คนแพ้กุ้งสามารถทานได้จ้า ใส่นมคาเนสันเข้าไปเพื่อความหอมความมัน ความฉ่ำสีออกแล้วสวยเก๋ เสร็จแล้วก็ใส่ผงออริกาโนเด้อเธอ ผงออริกาโนนี่สิใส่ตอนนี้หรือว่าใส่โรยตอนที่ใส่เครื่องลงไปก็ได้นะเธอ ก็จะมีกระดูกหมูกุ้งนะวันนี้นะ ก็จะใส่ปลาหมึกค่ะ ข้าวโพดค่ะ เข้าไปให้มันฉ่ำๆ เครื่องหลายๆนะมันแซ่บมันนัวเธอ คือถ้าเธอสนใจนะ ง่ายๆเลยกดตะกร้า TikTok ได้เลยตามนี้เลยจ้ะ เครื่องที่ใส่ แล้วก็โรยโหระพาหอมๆเข้าไปจ้ะ
อืม เป๊ะ พอดีเกิดมาบ่เคยเฮ็ดเองจักเทื่อกุ้งถัง มาเฮ็ดแล้วก็ติดใจ อืม น้ำซอสเขาแบบ เข้มข้นแรง แซ่บแรง อร่อย ของเขาเป็นน้ำซอสกุ้งถังก็จริงแล้ว แต่ว่าคำว่าน้ำซอสกุ้งถังน่ะ น้ำซอสเขาบ่ได้ผสมกับกุ้งนะคะ คนแพ้กุ้งก็สามารถทานได้ อืม เพราะว่าไม่มีส่วนผสมของมันกุ้ง อืม อืม เห็ด ปลาหมึก เหรอ ว้าว หลายแฮง เฮ็ดน้อยบ่เป็น อร่อย น้ำซอสแบบพอดีแห้ง ใส่เนยเข้าไปแล้วเป็นหอมๆ อืม คุณหักหัวกุ้งโอ้ย มันเป็นมันเลยค่ะ อร่อย มือเปื้อนกับย่อมว่ามือเนี่ย อร่อยอ่ะ โอ้ยสิกินอันเนี้ย เนี่ย แซ่บเลย มีเหลือง เข้ากันดีเลย มีเหลืองกับกุ้งถัง กระดูกหมู เป๊ะ อืม อืม ไม่อยากหยุดเลยบอกเลย อร่อยมาก เออ เป๊ะ <laughs> เออ คัก ปลาหมึก อืม อืม โหระพาด้วย ผู้ใดทักมาเนาะ